สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วัน ตากล้องไม่อยู่เนาะพอดีน้องก็ อยากได้ iPad ใช่ไหมเนาะ iPad เนาะ <laughs> มานานแล้วทุกท่านเลยใช่ไหมเนาะ <laughs> ใช่แล้วครับผม แต่ว่าคุณราชันก็ไม่ได้บอกเนาะว่าจะซื้อให้นะครับผม วันนี้น้องไปทำงานเนาะน้องไม่อยู่ที่จริงคุณราชันแอบจองไว้ประมาณตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ 20 แล้วนะครับผมคุณราชันจองไว้นะครับผมว่าสีนี้ไม่มีเนาะน้องอยากได้สีม่วงนะครับผม แต่บอกรุ่นบอกอะไรบอกไว้หมดแล้วเดี๋ยวคุณราชันจะเซอร์ไพรส์ที่ร้านนะครับผมคุณราชันจะแอบไปซื้อมาแล้วก็ เอามาเซอร์ไพรส์ที่บ้านตอนนี้วันนี้น้องไปทำงานกับแม่กับอ้ายนะครับผมวันนี้คุณราชันอยู่บ้านเนาะ คุณราชันก็ไม่ได้บอกครับผมว่าจะซื้อให้วันนี้นะครับ ฉัน เดี๋ยวจะไปเอามาก่อนเอามาแล้วก็ เอามาเซอร์ไพรส์ว่าแต่ น้องจะดีใจขนาดไหนนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม โอ้อันนี้จองมาเพราะว่าวันก่อนแกก็บอกว่าแกก็อยากได้เพราะว่ามันต้องใช้ครับทุกท่านเลย น้องก็ต้องเรียนเนาะปีหน้าก็จะขึ้น มหาลัยแล้วน้องบอกต้องใช้นะพ่อว่าพ่อจะซื้อให้ตอนไหน ถ้าพ่อซื้อให้ตอนน้องไปเรียนนะพ่อจะ อะไรนะพ่อจะเหนื่อยนะเพราะว่าค่าเทอมค่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะ พ่อก็ต้องเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่โค้ชชานก็ตัดสินใจแล้วแหละว่าจะซื้อให้ประมาณนี่แหละใกล้สิ้นปีนี่แหละแต่โค้ชชานก็ไม่ได้บอกเนาะ เพราะว่าจองไว้แอบจองไว้ มันเป็นสีม่วงอ่อนนี่แหละมันก็ไม่ใช่ว่าม่วงจนเกินไปนะครับทุกท่านเลยว่าจะเป็นสีอะไรมาเดี๋ยวตามไปดูกันที่ร้านนะครับทุกท่านเลย ไป let's go นี่ทุกท่านถึงแล้วนะครับ ตอน iPhone โทรศัพท์ของโค้ชชานก็เอาที่นี่แหละครับผมอันนี้ สินธานีอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวโค้ชชานไปเอาของก่อนนะครับผมไม่ได้ถ่ายข้างในนะครับผมถ่ายข้างในเดี๋ยวผม ผู้จัดการเพื่อนว่าเนาะเดี๋ยวโค้ชชานก็จะอยู่เดี๋ยวเอามาว่าเป็นรุ่นไหนนะครับผมเดี๋ยวโค้ชชานเข้าไว้ดูไปครับผม ครับทุกคน มาแล้วครับ วางกล้องก่อน เจ้าของ ยังไม่ดูเลยนะครับผม โอ้ยโอ้ย ได้เลย ว่าน้องอยากได้สีม่วงนะครับทุกท่านไหน นี่ สีสวยไหมครับ ว่าเดี๋ยว เก๋น่าจะมาถึงบ้านนั่นแหละครับผมตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วเนาะแต่โค้ชชันยัง เมื่อกี้โทรมาหาโค้ชชันอยู่โค้ชชันก็เลยบอกว่าอยู่ซื้อของที่ตลาดอยู่แต่ไม่ได้บอกน้องนะครับผมแอบสบาย ซื้อของกินที่ตลาด ไปเกตที่บ้านดีมั้งทุกท่านไหนเนาะเดี๋ยวเราไปเกตที่บ้านเนาะครับเนาะมันค่ำแล้วครับผมเพื่อนก็จะปิดร้านเพื่อนแล้ว มาแล้วครับผมมาอยู่ในห้อง น้อง มาไหนลูก มาเอายาพักในรู้มา มาไหนลูก อีอย่างอู้ดีๆใน เดี๋ยวนะ ทะเลก็
มา
สวัสดีก่อน
ขายอย่างเนี้ย
สวัสดี FC ก่อนสวัสดี FC ก่อน สวัสดีก่อน อยากได้ยังเหรอ อยากได้ขนมไหมก่อนเค้กไหมก่อน
โอ้
ขอบคุณ FC ก่อน ฝากติดตามคุณชายเยอะๆ FC นะคะ ถ้าไม่มี FC ก็ไม่ได้จับเลยกันนี่สีม่วงครับผมเอาแกะดูแกะดูมา แกะ เกะเกะ แกะดูดิ หนึ่ง
อืม
เออเอาดีๆ
ไอ้ปืนแห้งอะ ว้าว
เอาออกเลยเอาออกเลย เอาเลย โอ้
อุ้ยหมากาแก้อะอีโปแก้เลย อีโปกุมาแก้
นี่
เห็นแค่นี้ก็พอละ
เอาจับเลยจับเลยเอาออกเลย
เห็นแค่นี้ก็พอละ
อ่ะทุกคน ขอบคุณ FC ก่อน
สีม่วง
ขอบคุณ FC ก่อน ฝากติดตามพลชาญเยอะๆครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม จัดให้แล้วว่าน้องก็ต้องเรียนเนาะปีหน้าก็จะขึ้นมหาลัยแล้วนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้พลชาญนะครับเนาะถ้าไม่มี FC ก็พลชาญก็คงไม่มีวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผม